เทคนิค render preset โหลดแล้วก็ render ได้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องค่า preset นะครับ อันนี้จากตัวอย่างเนี่ยเราเขียนงานขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าสามารถไปดาวน์โหลดได้จาก
สามารถเข้าไป
เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บนะครับ ก็คือจะมีโมเดลตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น scene Interior ต่างๆ แล้วก็ มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถถ้าเราโหลดเป็น scene ขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถลงไปแล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเขียนงานขึ้นมาเองนะครับ แล้วต้องการ render นะครับ ก็จะมี render preset นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรายังตั้ง scene ตั้ง render ไม่เก่งนะครับ เราก็สามารถกด หรือว่าอยากจะได้ค่าแสงเหมือนใน scene ที่ทำเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ก็กด ไปที่ preset นะครับ กด F10 นะครับ หรือกด render setup ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด preset นะครับ แล้วกดโหลด นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน preset 01 นะครับ for scene preset 01 กด open นะครับ ก็ค่า render setup ก็จะเปลี่ยนแล้วก็โหลดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นค่าแสง ที่เราไม่ต้องตั้งนะครับ แล้วก็ ให้เราติ๊กนะครับที่หัวข้อ perspective นะครับ จะมี 3 หัวข้อด้วยกัน แล้วกด show save frame หรือกด shift F ก็ได้นะครับ ก็จะ show save frame คราวนี้ถ้าเราอยากได้ให้ render ไปเฟรมเท่าไหร่ให้กลับไปที่ common แล้วปลดล็อกที่ image aspect ออกมา แล้วก็ ซูมเข้าซูมออกให้ได้วิวที่เราต้องการ ดังนี้นะครับ สมมติว่าได้ต้องการวิวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กดล็อก ratio ไว้แล้วก็ตั้งขนาดพิกเซลของภาพในที่นี้ผมใช้เป็น 700 นะครับ ก็เพียงพอนะครับ หลังจากนั้นก็ซูมเข้าไป ให้พ้นเสานิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้วิว ทีนี้ผมจะเปิด ratio ภาพด้วยวิวนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้กว้างขึ้นได้เห็นสภาพห้องที่กว้างขึ้น เพราะมันติดเสาอยู่นะครับ โอเค ก็สามารถถอยไม่ติดเสาตรงนี้ ทีนี้ผมก็จะถ้าเรามีคาเมล่าอยู่แล้วก็กดที่ perspective แล้วไปที่คาเมล่าที่เราตั้งไว้อย่างในกรณีที่ผมตั้งวิวใหม่ ผมจะกด create camera standard from viewport เท่านี้เองครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด render ได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องวัสดุเรื่องค่า render setup อะไรต่างๆนะครับหวังสามารถโหลดไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็รอ render ลองดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆก็จะได้ซีนแสงธรรมชาติขึ้นมาดังซีนตัวอย่างงานตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้า เราต้องการเร่งไฟหรืออย่างไรนะครับ เพื่อนๆที่มีพอมีพื้นฐานเรื่องการตั้งค่าแสงไฟ หรืออย่างไรเนี่ยเราก็ unhide light ออกมานะครับ อันนี้เป็นไฟล์ซีนแสงธรรมชาตินะครับ เพราะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องพะวงเรื่องสภาพแสงภายนอกแค่เขียนโมเดลขึ้นมาแล้วก็ render ตามที่เห็น ออกไปได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมา ลองเปิดไฟให้ไฟดาวไลท์สว่างขึ้นจากในซีนงานให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือ render test ค่า render preset นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปที่โหมด Display นะครับ แล้วก็กด Light ออกมานะครับเพราะ Display มันไฮไลท์อยู่เราก็จะเห็น light ที่มี โอเค ตอนนี้เราก็กด Selection ในหัวข้อนี้ให้โดนเฉพาะ Light นะครับ แล้วไปเลือก Light สักตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ย อย่างตัวนี้เป็น downlight เป็น Target Light แบบ downlight IES ฉะนั้นเนี่ยผมต้องการเร่งกำลังของไฟนะครับ คราวนี้ผมต้องการเร่งกำลังของไฟนะครับ ผมก็ไปคลิก downlight ตัวนี้นะครับ เนื่องด้วยตัว light ของเราเป็น V-Ray Lighting นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Shadow ให้เปลี่ยนเป็น V-Ray Shadow ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ไปเช็คว่าตรงไหนไม่เป็น V-Ray Shadow บ้างหรืออย่างไรนะครับ พอดีไฟล์ Instant Downlight กันอยู่ เพราะนั้นมันก็เลยติดได้ง่าย พอเรา Copy Light เป็น Instant ก็เลยช่วยได้ง่าย ทีนี้ผมจะมาเร่งตัว Downlight ที่ให้สภาพแสงตรงนี้นะครับ ให้เป็นจากกำลัง อันนี้เป็น IES แบบ Target Light นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเร่งกำลังโดยการเพิ่มค่า dimming นะครับเขาใช้ค่ากำลังไฟเป็น CD 6516 อยู่นะครับ ผมจะเปิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วให้ดาวไลท์เพิ่มกำลังไปที่ 300% นะครับ ให้สว่างกว่าเดิม 3 เท่า แล้วก็ให้ไฟ fill light เนี่ยให้เป็นสีเดิมก็ได้นะครับ เพื่อให้แสงธรรมชาติเป็นธรรมดา แล้วก็ตัวไฟที่อยู่ในโคมนะครับ ตัวนี้เบอร์ 5 อยู่ ผมจะใส่เป็นเบอร์สัก 50 เท่าเลยแล้วกันให้โคมเรืองๆหน่อยนะครับ แล้วเรามา render test ดูกันครับ เห็นว่าตอนนี้เราทำงานโดยที่ไม่ต้องพะวงเรื่องค่า render setup เลย แค่มีพื้นฐานการใส่ไฟนิดหน่อยนะครับ ผมได้เร่งกำลังไฟเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าสังเกตก็คือตัวไฟในหลืบฝ้าก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ที่เร่งก็ประมาณสัก 5 เท่าถึง 10 เท่า เพราะนั้นเพื่อนๆที่พอมีพื้นฐานเรื่องการไล่ไฟหน่อยเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย ก็จะสามารถเล่นไฟได้โดยที่ไม่ต้องเล่นพะวงเรื่องค่า render setup อีกต่อไปนะครับ ก็ render ได้ดังนี้นะครับ ก็ render เสร็จตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมก็ได้เร่งไฟไป ทีนี้ก็ถ้าคิดว่ามันมืดมันสว่างไปยังไงหรืออยากได้ feeling สียังไงเนี่ย ผมจะลองเปลี่ยนแล้ว render test ให้ดูอีกครั้งนะครับ ก่อนจะจบคลิป โอเค อันนี้เบอร์ 50 เราดูว่ามันสว่างแล้วก็แรงไปนิดนึง เราก็ใช้เหลือสัก 25 ครึ่งหนึ่ง แล้วใช้ไฟอมครีมครีมนะครับ จากที่ใช้ขาวฟ้า เพื่อให้ดูห้องอุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟห้องเดิมสีที่ลงมาก็พึงพอใจแล้วก็ไม่ปรับ ก็กด render ดูอีกครั้งนะครับ เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถโหลด preset มาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องพะวงเรื่องค่า render setup หรือ render preset ใดๆเลยนะครับ อันนี้เวลาที่ render เมื่อครู่นะครับจะอยู่ประมาณ 2 นาที 4 นาทีกว่าๆนะครับ <coughs> พอดีเดี๋ยวกด cancel ให้ดูก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 4 นาทีนะครับของซีนเมื่อกี้นะครับ เวลาอยู่ข้างล่างตรงนี้ อันนี้กด render ใหม่นะครับ ก็จะเป็นค่า render ที่ค่อนข้าง render ไวนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องตั้งค่าใดๆนะครับ เพียงแต่ เรียนรู้เรื่องการ Control Downlight แล้วก็ไฟหลืบต่างๆ แค่นั้นนะครับ ค่า Render Setup เราไม่ต้องไปโกงอีกต่อไปแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ